กว่าท่านจะรวมเป็นพระได้เนี่ย ท่านก็เวียนว่ายตายเกิด เหมือนกับเรานี่แหละ
อืม
พระพุทธเจ้าก็มาจากคนที่นั่งในนี่แหละ คนที่นั่งอยู่ที่นี่ในอนาคตอาจจะเป็นพุทธะก็ได้
โอ้
เอาเรื่องจริงนะ
ค่ะ
ท่านบอกเองสามารถจะเป็นนะอะไรก็ได้ คือปัจจุบันนะ ถ้าเองปรารถนาอะไรเองสร้างไปเรื่อยๆเนี่ย มันอยู่ที่ความเข้าใจการเวียนว่ายตายเกิด การเกิดการตายนะถ้าเข้าใจถ้ามีความเชื่อ เรื่องกรรมเรื่องนรกสวรรค์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เองก็เกิดอยู่แล้วท่านว่าเองจะปรารถนาอะไรก็ได้ในอนาคต
อืม
เองจบเป็นพุทธะแล้วเองก็ไม่ได้เอาอะไรไปในโลกนี้เพราะนั้นโลกนี้มันก็เลยอยู่กลางๆมันไม่ใช่ของใคร ไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอกไม่ใช่ของใคร ถ้าได้ฝึกเตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิด ที่ท่านให้มาฝึกเนี่ยฝึกเพื่อต้องการเอากระแสของบุญกระแสของจักรพรรดิหรือไตรสรณคมเนี่ย มาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต ในการเจ็บป่วยในเรื่องของความทุกข์ความสุขอะไรพวกนี้ ที่เราอยู่กับโลกเนี่ย มันไม่มีอะไรมากในโลกเนี่ย มันไม่สุขกับทุกข์กันแหละ